สวัสดีทุกคนครับ พบกับผมเจษเอง วันนี้เราก็กลับไปที่เกม Just Shapes and Beats เป็นอีกเช่นเคยครับ หลังจาก EP แล้วเราก็ได้ทำการต่อเรือแล้วก็แล่นเรือมาถึง ภูเขาลาวานี้ เราก็จะไปลุยกันต่อเลยครับ เริ่มจากการที่เราต้องพังเสาตรงนี้ ว้าย เปิดมาก็โดนเลยฮะ แถมไอ้ตรงนี้มันไม่มีจุด checkpoint ด้วยสิ โอ้ย สี่เหลี่ยมเราพิการเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้ย ว้าย ผมว่าผมตาย โอ้โห ไม่หยุดยั้งเลย โอ้ my god โอ้ เราต้องตั้งสติกันนะครับ อ้าว เปิดมาก็โดนเลย แถมเจ้าบอสตัวนี้มันไม่มีจุด checkpoint ด้วยฮะ ก็คือเราต้องเล่น take เดียวจบเลย โอ้ย มันปล่อยงูสามเหลี่ยมออกมาไม่หยุดเลย โอ้ย ผมน่าจะแดชหลบไปเลยฮะ โอ้ระวังงูอะ โอ้ยแดชลงไปเร็วเกินอะ เบรกไม่อยู่ โอ้ ไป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  วาย อุ้ย เย้ย ต้องเร็วว่าต้องเร็ว โอเค โอเค ไปไหนล่ะ เป็นการปลดล็อกความสำเร็จเลยฮะ ไอ้เจ้าตัวสามเหลี่ยมพังผนังให้เราละ ไปต่อได้ อุ้ย ข้างในมืดด้วย โอเค กระโดดขึ้น กระโดด อุ้ย ตรงนี้มีเห็ดฟ้าเนี่ย มันไม่เรืองแสงนะจนกว่าเราจะมา ตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ ต้องสร้างสะพาน ลุยต่อเลยฮะ ว้าว ด่านนี้มันเป็นฝนเลยฮะ แถมจุด checkpoint เยอะด้วยสิ ว่ามันน่าจะยาก จุด checkpoint แรกมาแล้ว โอ้โห แถมลงไปแล้วน้ำพุ่งมาด้วย ไม่โดนเนาะ ไอ้พวกที่มันเป็นเศษเงาจางๆ ไปอยู่ข้างบนมากก็ไม่ดี checkpoint ที่2มาแล้ว
Because of the extreme amount of bass, listeners' discretion is advised.
ว้าว อุ้ย มันจะลงหัวเรา จุดพอยต์มาแล้วฮะ ตอนนี้มีน้ำฝนมาเพิ่มระดับน้ำแล้ว อุ้ย เกือบ โอ้ย จนได้ โอ้ย โดนฝนลงหัว ไป โอ้ย แล้วจะรอดยังไงเมื่อกี้ ผมคิดไม่ทัน หามุมไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ระวังตรงนี้ไว้ฮะ สึนามิค่อนข้างสูง โอ้นี่ไง เม็ดฝนลงหัวเลย ออกข้างครับ นี่ไง เช็คพอยต์สุดท้ายมาแล้วฮะ อุ้ย โอ้ย มาแล้วฮะ เรียบร้อย มานี่เลย ไอ้เจ้าสามเหลี่ยม อ้าว โอ้ ตรงนี้คือสวิตช์ ทำให้เห็ดที่เราเดินผ่านสีฟ้ามันเรืองแสงขึ้นมา ไปต่อได้ไหม โอเค กระโดดได้ฮะ ฮึบ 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 เยอะ ขึ้นไป ปึ๊บ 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 เอ้ย อุ้ย โดดลงน้ำไปเลย มันตรงนี้จะเป็น น้ำพุนะฮะ เป็นน้ำตกสิ แล้วเราลงไปเข้าไปไม่ได้ ติดน้ำแดง เราต้องใช้พลังแห่งสามเหลี่ยมมาเพื่อผ่านไป ในการที่เราต้องเล่นเพลงอะ อันนี้ก็มีเช็คพอยต์อะ มันเป็นการแตกตัวมา เช็คพอยต์แรกจะมาถึงแล้ว โอ้ เกือบโดนนะเมื่อกี้ สังเกตตรงพื้นสีชมพูฮะ ทีนี้ไอ้เจ้าก้อนกลมๆที่มันบินมาเนี่ยไม่กลมสี่เหลี่ยม มันไม่ยิงก็ยิงกระสุนลงมาด้วย โอ้ยเกือบโดนแล้ว มันเกิดการ ฟิวชั่นเกิดขึ้นนะ โอ้ โอ้โห เมื่อกี้ตัวเราหายไปจากสารระบบแล้ว โอ้ย อ้ยา อ้ยาย โอ้ ยัย โอ้ย ผมรอดได้ไงไม่รู้ <laughs> เหมือนเราจะแทงทุกดอกแล้วเมื่อกี้ ไปเลยพลังสามเหลี่ยม อ้าว สามเหลี่ยมไม่ได้ปิดน้ำพุให้ ไม่ปิดน้ำตกให้ แต่เป็นการพังทางให้เราเป็นแพลอยไป เอ้า เห็ดร่วง กลายเป็นเห็ดแดง มีหนาม ไม่มีจัวเจ้าหนอนอยู่ด้วย หนอนยังรอดชีวิตฮะ ตรงนี้เราต้องทำทางขึ้นไปข้างบนฮะ นี่มาเป็นดาวแล้วรีบไปยับเลยฮะ มีการรวมร่างเกิดขึ้นนะตอนนี้ โอ้ มันเลี้ยวใส่เลย 2อันคงไม่พอฮะ ตอนนี้มี4แล้ว มี5แล้วฮะตอนนี้ ตอนนี้มีเยอะแล้วฮะ ไม่รู้กี่อันแล้ว โอ้ย ว้าว เป็นศพ หมูปลอดภัยฮะ เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้ย นี่ โอเค สามเหลี่ยม เจ้าสามเหลี่ยมอยู่ไหน โอ้เย่ มันตัดทางลงมาให้ อ้าว ไม่นะ อย่า เรียบร้อยอะ อ้าว สรุปผมไม่ช่วยเรา โอ้ ต้องหลบแล้วฮะ ฟ้า เอาแต่ โอ้ลงไปเริ่มใหม่ ลงไม่ทัน ผมลงไม่ทัน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียวไส้ทุกจังหวะฮะตอนนี้ ว้าย โอ้ย มันไปไม่ได้ มันติด เจ้าวงกลม แต่มันขึ้นระหว่างอันนี้ไม่ได้ด้วย โอเค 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 ฮู้ย ตอนนี้เหมือนเราจะมาเจอไอ้สี่เหลี่ยมอันแรกแล้วนะ ของสามเหลี่ยมใหญ่ไม่ใช่ดิ สามเหลี่ยม โอเค ไปกระโดดไป ปึ๊บ ไอ้พวกเห็นข้างล่างน่าจะติดเชื้อแล้วฮะ แล้วผมขึ้นไปไงอะ อ๋อ ไอ้ตัวนั่นแน่เลยที่มันติดเชื้อ อ้าว อ๋อ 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 โอเค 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 ต้องรอมันดึง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ ออกไป บายบาย ป่ามันเถอะ ลุย อ้าว โอ้โห ไอตัวนี้วิ่งไปด้วยดื้อๆเหรอ ว้าว ไม่มี checkpoint อะ ไง มันเข้ามาเซิร์ฟในนี้ นี่ไงโดนแล้ว มีสองตัว อ๋อ มันน่าจะเป็นป้องมัน แถมมีไอ้นี่ตกเหมือนไอ้ด่านอันนั้นด้วย แต่ที่สำคัญก็คือมันมีไอ้กลมๆนี่บินไม่หยุดเลย น่าโกรธ โอ้ย ผมไม่ทันสังเกต ว้าว มันดุร้ายจัง หยุดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นิดเดียวเท่านั้นนะเรา โอ้ยรอดรอดรอด เฮ้อ ปลดล็อก Achievement Flower Power นะ เราจะเซฟไอตัวสามเหลี่ยมนี้ได้แล้วไหม นี่แน่ ระเบิดพลัง โอ้ โอ้ตัวเราบินลงมาเลย กลับมาหาพี่เหลื่อมเดิมอะ น้ำก็เป็นน้ำสีฟ้า ไอตัวดอกไม้ก็กลายเป็นดอกไม้ใจดี เอ้ยนั่นไงเจ้าสี่เหลี่ยม เอ้าลงท่อไปแล้ว หอคอยยังสูง โอเคครับ สำหรับ Just Shapes and Beats EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาต่อในเรื่องของส่วนท่อระบายน้ำกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ